สายน้ำเจ้าพระยา เป็นประจักษ์พยานถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจของแผ่นดินไทยมาทุกยุคทุกสมัย นับจากสำเภาจีนจนถึงปรากฏการณ์เรือสินค้าของชาวต่างชาตินับร้อยลำเต็มท้องน้ำ อันเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงเศรษฐกิจระลอกใหม่ที่เริ่มขึ้น เมื่อไทยต้องยอมทำสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษ จนถึงสนธิสัญญาทางการทูตและการค้ากับชาติอื่นๆอีกแปดประเทศ ผลของสนธิสัญญากระทบต่อเนื่องมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการผลักดันให้ระบบเศรษฐกิจของสยามเชื่อมต่อเข้ากับเศรษฐกิจโลก ที่สำคัญ พระองค์ทรงตระหนักว่า ระบบการจัดเก็บภาษีโดยเจ้าภาษีนายอากรยังไม่มีประสิทธิภาพและขาดเอกภาพ ทำให้การจัดเก็บเงินภาษีมีการรั่วไหล จากปัจจัยทั้งภายในและภายนอกที่รุมเร้า ทำให้ต้องทรงแก้ปัญหาด้วยการปฏิรูปการคลังและเศรษฐกิจครั้งสำคัญ โปรดให้จัดตั้งองค์กรหลักทางด้านการคลัง เริ่มจากหอรัษฎากรพิพัฒน์ตั้งแต่ต้นรัชกาลเพื่อรวบรวมภาษีอากรทุกชนิดเข้าสู่ส่วนกลาง ต่อมาโปรดให้ตราพระราชบัญญัติกรมพระคลังมหาสมบัติและยกฐานะเป็นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ เพื่อจัดเก็บภาษีอากรและบริหารเงินแผ่นดินตามงบประมาณรายจ่ายประจำปี ทำให้ฐานะการคลังของประเทศมีความมั่นคงขึ้นเป็นลำดับ นอกจากนั้น โปรดให้กำหนดมาตราเงินใหม่เหลือเพียงสองหน่วยคือบาท สตางค์ จัดตั้งกรมธนบัตร มีการออกธนบัตร ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท ร้อยบาท และพันบาท จนถึงการปรับระบบแลกเปลี่ยนจากการอิงระบบโลหะเงินมาอิงทองคำเป็นครั้งแรก ขณะเดียวกัน ก็ส่งเสริมให้คนไทยเลิกการพนันโดยการยกเลิกอากรบ่อนเบี้ยและรู้จักการออม โดยทรงสนับสนุนให้ตั้งธนาคารพาณิชย์แห่งแรก คือแบงก์สยามกัมมาจล หรือธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนในปัจจุบัน ด้วยพระวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจที่กว้างไกล ทรงเล็งเห็นความสำคัญของข้าวไทยที่มีปริมาณส่งออกเพิ่มอย่างรวดเร็วจนเป็นลำดับที่หนึ่ง จึงทรงมุ่งส่งเสริมการเพาะปลูกข้าวตั้งแต่การจัดประกวดพันธุ์ข้าวการปรับปรุงระบบชลประทาน รวมทั้งการบุกเบิกเส้นทางคมนาคมและพื้นที่เพาะปลูก จนเกิดเป็นเมืองแห่งการผลิตข้าวเพื่อการส่งออกที่สำคัญอย่างเมืองธัญบุรี ยิ่งกว่านั้น ด้วยความสำฤทธิผลของพระบรมราโชบายในการเลิกทาสและระบบไพร่ ได้ก่อเกิดชาวนารายย่อยซึ่งมีโอกาสมีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินและช่วยกันบุกเบิกผืนดินที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาให้กลายเป็นทุ่งข้าว จนทำให้เศรษฐกิจการค้าขายในรัชสมัยของพระองค์เจริญรุ่งเรือง การปรับเปลี่ยนมาสู่ระบบเศรษฐกิจการค้าขายที่เข้มแข็ง มีเพียงพลิกสยามแผ่นดินในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาสู่ความมั่งคั่ง แต่ได้เป็นการปูพื้นฐานเศรษฐกิจการคลังและเกษตรกรรม ที่เป็นรากฐานให้รัฐนาวาไทยพัฒนาและธำรงอยู่ตราบจนปัจจุบัน